สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราวิ่งจะไปบ่อเกลือนะคะ ข้างทางรถจอดเยอะแยะ เพราะตรงนี้คือจุดไฮไลท์นะคะ คือถนนเลข 3ค่ะ เรากำลังถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อที่
นี่ไงคะถนนหมายเลข 3
จะไปให้ พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่คือถนนเลข 3นะคะ เราถ่ายวิดีโอไว้ชมกันนะคะ คน นักท่องเที่ยว จอดรถถ่ายรูปกันเป็นแถวที่เป็นทิวแถวเลยนะคะ คนยังเยอะอยู่นะคะ จังหวัดน่าน ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมาย น่าจะกลับบ้านไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่า ทำงานแล้วเปิดงานแล้วนะคะ นี่คือถนนเลข 3ของ ถนนจังหวัดน่านบ่อเกลือนะคะ จุดหมายของเราค่ำคืนนี้นะคะสปันค่ะ นี่ค่ะ
จบยัง
จบแล้วเอากดเลย